สวัสดีครับ ก็น้องเขาสวัสดี <laughs> ก็ต้อง
มีรีดดิ้ง
น้อง น้องถ่ายวิดีโอถ่ายแฟนใช่ไหม หน้าตาน้องนี่น่ารัก ราชภัฏสดุดี
ราชภัฏสดุดี ราชภัฏสดุดี 30
ขอเดชะ อริยองค์ภูมิพล โอนาดลพระราชทานนามมา ราชภัฏ ขอใจศรัทธา เทิดเกียรติบูชาถวายองค์ เทคโนโซน
เทคโนโซน 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7เชียร์
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี 3 4
เบิกบาน จะยืนขึ้นมาฟ้าดินเป็นพยานที่สถาบันคือสวรรค์ของเราขอบใจขอบใจไว้ให้เขียวขาวอุตสาหกรรมเรารุ่งเรืองดำรง เทคโนโลยีอุตสาหกรรมเลิงลา สัญญาลักษณ์ไว้สีแดงสดใส กุราชภัฏพิบูลสืบไป บอกไว้ให้เป็นตำนาน เหตุผล
ไม่ตกหลุม เป็นหลุมไม่ถึง
ขอบคุณ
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 3 4
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 เทคโนโลยีอุตสาหกรรมขอบคุณครับ
3 4
85 ฉลังทะนำชาติประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขี เย็นศิระเพราะพระบารมี น้อมสดุดีอวยพรองค์ทรงพระเจริญ จบไปแล้วสำหรับคณะสุดท้ายขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับในวันนี้มีเขาเรียกว่า มือมาด้วย
ก็เป็น สวยงาม
เพลงแรกเป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพลงที่สองเป็นเพลงรักมหาวิทยาลัยและเพลงสุดท้ายเป็นเพลงประจำคณะของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับได้จะเต็มที่เด็ก